ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BPN เล่าขานผี สถานที่ที่เรื่องราวจากเงามืดจะถูกถ่ายทอด ถ้าคุณพร้อมแล้ว จงปิดไฟและจงตั้งใจฟัง เพราะบางเรื่องอาจไม่ได้เป็นแค่ เรื่องเล่าเท่านั้น
เรื่อง ใต้เสาไฟฟ้าต้นนั้น สมัยที่ป้านี้ยังสาวสาวราวอายุยี่สิบต้นๆ แกทำงานเป็นพนักงานขายตั๋วอยู่ที่โรงหนังเก่าแห่งหนึ่งในตัวเมืองเชียงใหม่ชื่อว่า โรงหนังสีคำ เป็นโรงหนังที่ค่อนข้างเก่า และอยู่ใกล้กับตลาดโต้รุ่ง จึงมักจะมีลูกค้าแวะเวียนมาตลอดทั้งวันจนถึงรอบดึกสุดประมาณสี่ทุ่มครึ่งทุกวัน ป้านิสนิทกับเพื่อนร่วมงานอีกสามคน คือดาว แตนและชื่อนาคซึ่งเป็นคนอารมณ์ดี พูดเก่งและมักจะเป็นแกนนำในการนัดกินเลี้ยงทุกครั้งหลังเลิกงานโดยเฉพาะชื่อนาคที่เป็นคนมีเสน่ห์ใครอยู่ใกล้ก็ชอบใจ แต่มีลักษณะเหมือนคนเก็บความลับอะไรบางอย่างไว้เสมอ คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์หลังหนังรอบดึกฉายจบประมาณห้าทุ่มพวกป้านี้ก็พากันไปนั่งกินเลี้ยง ที่ร้านส้มตำหลังตลาด เพราะตรงกับวันเกิดของชื่อหน้าพวกเธอหัวเราะเฮฮาดื่มเบียร์กันเล็กน้อยฟังเพลงจากวิทยุทรานซิสเตอร์เก่าๆ ที่ร้านเปิดไว้จนเวลาล่วงเลยไปถึงเกือบเที่ยงคืนครึ่งฝนเริ่มตกปรอย ฮ่าฮ่าเออ ฉันขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเดียวนะฝนมาแบบนี้ต้องรีบกลับละเดี๋ยวแม่เป็นห่วง ป้านี้พูดพลางลุกหยิบเสื้อกันฝน จะกลับเลยเหรอเอาให้ฉันซ้อนท้ายไปส่งไหมชื่อหน้าถามด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง แต่ป้านี้ก็หัวเราะและปฏิเสธ ไม่เป็นไรหรอกแค่นิดเดียวเองเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว ทุกคนเลยโบกมือบายบาย แล้วแยกย้ายกันกลับ
ป้านี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตามถนนที่เปียกฝนลมเย็นพัดเอื่อยๆ ท่ามกลางแสงไฟสลัวๆ จากเสาไฟริมถนน แกฮัมเพลงเบาๆตามนิสัย ชอบฮัมเพลงลูกทุ่งเวลาเหงาๆ เหมือนช่วยให้ใจไม่เงียบเกินไป เมื่อเข้าใกล้สี่แยกใหญ่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งป้านี้ ก็เหลือบไปเห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้เสาไฟใกล้ศาลเพียงตามีถังขยะทำจากยางรถวางอยู่ข้างๆ ตอนแรกแกก็ไม่คิดอะไร คิดว่าเป็นคนเร่ร่อน หรือไม่ก็คงเป็นนักเรียนกลับบ้านดึก แต่พอเข้าใกล้มากขึ้นขึ้นจู่ๆก็รู้สึกหนาวเยือกและวูบวาบเหมือนร่างเบา ทุกอย่างมืดลงทันที เสียงร้องดังขึ้น ตามด้วยแรงสั่นสะเทือนเบาๆ ที่หน้าอก แล้วก็เสียงคนตะโกนเรียกน้อง น้อง เป็นอะไรไหม เป็นเสียงของลุงยามที่วิ่งมาจากป้อมด้านหน้าสถานที่ราชการใกล้ ฮ่าฮ่า เมื่อป้านี้ได้สติ แกพบว่ารถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ถังขยะพลิกตะแคงล้อยางกลิ้งออกไปไกล ส่วนแกหัวแตกเลือดไหลเป็นทาง ลุงยามช่วยพยุงแกขึ้นมา และถามด้วยความสงสัย เมื่อกี้ผมเห็นผู้หญิงอีกคนซ้อนท้ายมาด้วยนี่ครับ นั่งซ้อนอยู่ด้านหลังเสื้อสีขาว ผมยาวเลย เห็นชัดมาก คนซ้อนหายไปไหน ป้านี่ใจหายวาบ เพราะแน่ใจว่าขี่รถมาคนเดียวไม่มีใครซ้อนท้ายเลย ไม่มีค่ะลุง หนูมาคนเดียว ไม่มีใครซ้อนเลย ลุงยามหน้าซีดลงเล็กน้อยเขาช่วยเรียกรถพาส่งโรงพยาบาลระหว่างทางป้า นีนอนอยู่บนเตียงคนไข้ในห้องฉุกเฉินพลางเล่า เรื่องให้พยาบาลเวรชื่อ พี่มาลี ฟัง พี่มาลีพยักหน้าเบาๆ แล้วพูดเสียงเรียบ อาทิตย์ก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบกว่าๆปั่นจักรยานกลับบ้านทางนี้ โดนรถกระบะขับพุ่งมาชนอัดกับเสาไฟฟ้าใต้ต้นนั้นเลยตายคาที่พวกเรายังจำได้อยู่เลย เพราะศพยับมากเสื้อขาว ผมยาว ตรงกับที่ลุงยามว่าเลยนะ ป้านี้นิ่งไป ใจเต้นแรง ก่อนที่พี่มะลิจะพูดต่อเบา ฮ่าฮ่า บางคนว่าดวงเธอยังไม่ไปไหน ยังรอคนมาซ้อนท้ายกลับด้วยอยู่ ดีนะที่น้องชนถังขยะไม่งั้น อาจได้เป็นตัวตายตัวแทน คืนนั้นป้านี้นอนไม่หลับ ในหัววงเวียนแต่เสียงยามเสียงพี่มะลิและภาพผู้หญิงเสื้อขาวที่อยู่ใต้เสาไฟ หลังจากนั้นไม่นานชื่อนาฏก็หายตัวไปอย่างลึกลับวันหนึ่ง มีคนพบจักรยานเก่าๆจอดทิ้งไว้ตรงเสาไฟต้นนั้นใต้ศาลเพียงตา พร้อมกับช่อดอกไม้แห้งที่วางอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า ใครบางคน อาจจะกลับมา ซ้อนท้าย ใครสักคนได้สำเร็จในที่สุด
หลายวันหลังจากเกิดเหตุการณ์คืนนั้นป้านี้ก็ลางานเพื่อพักฟื้น เพราะแผลที่หัวต้องเย็บหลายเข็มแม้จะเจ็บตัวแต่ป้านิดก็ยังรู้สึกว่าโชคดีอย่างบอกไม่ถูก แต่สิ่งที่ติดอยู่ในใจตลอดเวลาก็คือ ผู้หญิงคนนั้นใบหน้าเลือนรางในความทรงจำเสื้อขาว ผมยาวป้านี้จำได้ว่าไม่ได้รู้สึกกลัวในตอนแรก แต่ตอนที่ตื่นขึ้นมาแล้วลุงยามพูดถึงเธอ น้ำในตัวยังเย็นวาบเหมือนลมหายใจสุดท้ายยังลอยวนรอบตัวอยู่ ดาวกับแตน มาเยี่ยมป้านี้ที่บ้านทุกคนยังคุยกันเรื่องชื่อนาฏที่หายตัวไปอย่างลึกลับไม่มีใครติดต่อได้แม้แต่พ่อแม่ของเธอก็แจ้งความคนหายไว้แล้วแต่ไร้วี่แวว ดาวพูดเบาๆขณะช่วยป้านี้เปลี่ยนผ้าพันแผล นี่นี่ แกเชื่อเรื่องดวงคนหรือเปล่า ก็เชื่อนะทำไมเหรอ ดาวสบตาก่อนจะพูดช้า ฮ่าฮ่าตอนวันเกิดชื่อนาคหลังจากแกกลับไปแล้วอะชื่อนาคพูดเหมือนลางบอกเหตุเลย ว่าไงอะ นางพูดว่า คืนนี้ถ้าฉันหายไปใครจะคิดถึงฉันไหมนะ ตอนนั้นนึกว่าแค่มุกเล่น แต่พอเกิดเรื่องแก แล้วนางหายตัว มันแปลกเกินไปแล้วนี้ ป้านี้อึ้งพอเล่าต่อว่าพี่มะลิบอกมีคนตายใต้เสาไฟต้นนั้นดาวก็หน้าซีดทันที แก แกจำตอนนั้นได้ไหม ตอนที่เราเล่นจานหมุน ในห้องแต่งตัวหลังโรงหนัง ตอนที่มันขยับเอง ป้านี่ขนลุกทันทีภาพเมื่อหลายเดือนก่อนย้อนกลับมา คืนนั้นพวกเธอเล่นผีถ้วยแก้วแบบไทยๆ เพื่อความสนุกในห้องแต่งตัวเก่า เป็นห้องที่คนงานเก่าชอบเตือนว่าให้จุดธูปก่อนเข้า แต่พวกเธอก็หัวเราะเยาะความเชื่อแบบนั้น ใครอยู่ที่นี่ ชื่ออะไร ดาวถาม ฝาขวดน้ำอัดลมที่วางอยู่บนกระดาษมีตัวอักษรภาษาไทยวนไปวนมา ก่อนจะสะกิดไปช้าๆ แล้วหยุดที่คำว่านาค พวกเธอพากันหัวเราะ เพราะตรงกับชื่อของชื่อนาค แต่ตอนนั้นเอง ไฟในห้องก็ดับวูบลง ทั้งที่ไม่มีใครแตะสวิตช์และอากาศในห้องก็เย็นลงจนหายใจเป็นไอ หลังจากนั้นไม่นานชื่อนาคก็เริ่มเปลี่ยนไปเล็กน้อยชอบพูดคนเดียวชอบแอบมองอะไรบางอย่างที่มุมห้องชอบบ่นว่ามีคนตามกลับบ้าน
คืนต่อมา ป้านี่ตัดสินใจไปที่เสาไฟฟ้าต้นนั้นอีกครั้ง พร้อมกับลุงยามคนเดิมชื่อว่าลุงเทือง แกเล่าว่าตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุของหญิงสาวปั่นจักรยาน เมื่อเดือนก่อนใต้เสาไฟต้นนั้น ก็มีคนเห็นผู้หญิงนั่งก้มหน้า เป็นระยะระยะ ทั้งคนขี่วินมอไซค์แม่ค้าขายของตอนตีห้ารวม ทั้งเจ้าหน้าที่เทศบาลที่มาเก็บขยะ บางคนว่าหญิงสาวคนนั้นยังไม่ได้ไปไหน บางคนว่ากำลังเลือกคนไปแทน ลุงเทืองพูดประโยคสุดท้ายแล้วชี้ไปที่ศาลเพียงตาใต้เสาไฟ มันเก่ามากแล้ว ไม่มีใครกล้ามาไหว้ไม่มีดอกไม้ไม่มีธูป วิญญาณเลยอยู่แบบไร้ที่ยึดเหนี่ยว คืนนั้นป้านี่ฝัน เธอฝันว่าเธอกลับไปที่สี่แยกนั้นในสภาพไร้ร่าง ยืนมองเสาไฟที่สูงทะมึนราวตึกสามชั้นใต้เสานั้น มีผู้หญิงในชุดขาวนั่งอยู่ก้มหน้า พอเธอเดินเข้าไปใกล้ๆ ผู้หญิงเงยหน้าช้า ฮ่าฮ่า น่า ป้านี้พูดออกมาโดยไม่รู้ตัว ใช่ฉันเองนี่ แต่ฉันไม่ใช่ฉันคนเดิมแล้ว ในฝันชื่อนาฏยิ้มแปลกๆ ก่อนจะพูดต่อ ตอนนั้นเรานั่งเล่นผีถ้วยแก้ว มันไม่ได้มาหาเราหรอกนี้ เราต่างหาก ที่ไปหามัน ทันใดนั้นเงาดำก็แผ่คลุมทุกอย่างในฝันเสียงหัวเราะหญิงสาวดังก้องกังวานและป้านิสะดุ้งตื่นหัวใจเต้นแรงเสื้อชุ่มเหงื่อ สองเดือนต่อมา แตนหายตัวไปอีกคนในคืนฝนตกขณะกลับบ้านดึกจากงานเลี้ยงรุ่น มีคนพบหมวกกันน็อกวางอยู่ใต้เสาไฟต้นนั้น ตรงกับตำแหน่งเดิมที่ป้านี้เคยชนถังขยะ หลังเหตุการณ์นี้ป้านิดาวและลุงเทืองรวมตัวกันทำพิธีเชิญพระมาทำบุญใหญ่ที่ศาลเพียงตา นำดอกไม้ธูปเทียนช่อพวงมาลัย และติดตั้งไฟสว่างไว้ตลอดทั้งคืน มีการตั้งศาลใหม่อย่างสมเกียรติ แต่ก่อนพระจะกลับป้านี้เข้าไปดูใต้ศาล เธอพบกระดาษเก่าผืนหนึ่งแผ่ราบติดพื้นด้านบนเขียนด้วยลายมือเลอะเลือนว่า ขออยู่ต่อ จนกว่าจะมีคนซ้อนท้ายคนต่อไป เงาผู้หญิงในชุดขาวยังไม่หายไป เพียงแต่อาจกำลังรอ รอใครบางคน ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านสี่แยกนั้น ตอนเที่ยงคืนฝนตก เพียงลำพัง
หลังจากที่ป้านี้และดาวได้ทำพิธีที่ศาลเพียงตาบรรยากาศ ที่นั่นก็เริ่มรู้สึกสงบขึ้นในระยะเวลาหนึ่ง แต่ทุกอย่างไม่ได้หยุดแค่นั้น ความรู้สึกแปลกๆที่ป้านี้รู้สึกได้ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเธอเริ่มฝันถึงชื่อนาฏบ่อยๆและฝันนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างให้เธอรู้ว่าไม่ใช่แค่ชื่อนาฏที่มีความเชื่อมโยงกับเสาไฟต้นนั้น บางคืนป้านี้นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของบ้าน คอยดูทีวีเพียงลำพังดวงไฟสลัวสลัวทำให้บ้านดูเงียบสงบแต่นั่นไม่อาจบังความรู้สึกที่ปั่นป่วนในใจเธอได้เลย ทำไมถึงฝันเห็นเธออีกแล้วป้านี่คิดในใจขณะเดินไปที่ระเบียงบ้านท้องฟ้าคืนนั้นเหมือนจะมืดเกินไปราวกับมีบางสิ่งหลบซ่อนอยู่ในมุมมืด อยู่ดีๆโทรศัพท์ของป้านี้ก็ดังขึ้นเป็นข้อความจากดาว นี่ชื่อนาฏเคยพูดถึงอะไรแปลกๆก่อนที่หายไปไหม ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างที่ยังไม่เคยบอกเราทั้งหมดป้านี้ตอบกลับอย่างรวดเร็วทำไมเหรอฉันเพิ่งไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเสาไฟต้นนั้นและสถานที่รอบๆนะที่สำคัญคือตรงที่ถังขยะวางอยู่ ที่นั้นเคยมีอุบัติเหตุใหญ่หลายครั้ง ทั้งจากรถชนและจากคนตกน้ำที่คลองข้างๆดาวตอบกลับป้านี่หยุดชะงักไปหนึ่งวินาที ก่อนจะเริ่มคิดตาม ทำไมตอนนั้นเราถึงไม่เคยถามเรื่องนี้กันเลย
ในวันถัดมา ป้านี้และดาวตัดสินใจไปเยี่ยมแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ตรงนั้น โดยการไปหาพ่อค้าขายของเก่าในตลาดใกล้ๆกับที่เกิดเหตุพ่อค้าคนนี้ เคยทำงานที่เทศบาลเมืองเชียงใหม่ และรู้จักกับลุงยามเป็นอย่างดี ฉันจำได้ว่าเคยได้ยินเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับเสาไฟต้นนั้นตั้งแต่สมัยก่อน พ่อค้าคนเก่าบอกพร้อมกับชี้ไปที่แผนที่เก่าของเมืองเชียงใหม่ที่แขวนอยู่บนผนัง เสานั่นมันตั้งมานานแล้วหลายสิบปี และมันเคยเป็นจุดเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งที่สุดร้ายแรง คือการตายของชายหนุ่มคนหนึ่งเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเขาถูกรถบรรทุกชนเข้าไปจนเสียชีวิตคาที่ แล้วหลังจากนั้น เรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นที่เสานั้นคนแถวนั้นบอกว่าเห็นวิญญาณของเขาบ่อย ฮ่าฮ่า ก่อนที่จะมีอุบัติเหตุใหม่ๆ เกิดขึ้น ดาวและป้านี้เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีพวกเธอรู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างกำลังเชื่อมโยงกันไปที่เสาไฟต้นนั้น ที่สำคัญ ชายหนุ่มคนนั้นชื่อนาฏเหมือนชื่อที่แกบอกมาเมื่อกี้เลย พ่อค้ากล่าวเสียงเบา ป้านี่กับดาวมองหน้ากันอย่างตกใจ พวกเธอไม่สามารถคิดไปได้ไกลกว่านี้ตอนนี้ว่านาฏในความฝันของป้านี้นั้น คือวิญญาณของชายที่เสียชีวิตที่นี่จริง ฮ่าฮ่า
ไม่นานหลังจากนั้นป้านี้เริ่มมีความรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่คอยติดตามอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่เธอเดินผ่านเสาไฟฟ้าต้นนั้นจะรู้สึกถึงอากาศที่เย็นเยือกและเสียงลมกระทบเสาไฟเหมือนจะมีเสียงขอร้องหรือคำทักทายบางอย่าง วันหนึ่งป้านี้เกิดอาการแปลกๆขึ้นอีกเมื่อเธอกลับจากทำงาน เธอรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังมา ถึงแม้ว่าเธอจะหันไปมองหลายครั้งก็ไม่เห็นใครเลยในค่ำคืนนั้นป้านี้ยอมรับว่าเธอรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังค่อยๆเข้ามาใกล้ชิดเธอทุกวันมากขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าไม่น่าเลยทำไมไม่ปล่อยให้มันจบแค่นั้นป้านี่พึมพำในใจขณะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านตามถนนที่คุ้นเคยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเหนือความคาดหมายขณะที่เธอกำลังจะขับขี่ผ่านเสาไฟฟ้าฟ้านั้นหญิงสาวในชุดขาวปรากฏตัวขึ้นข้างทางครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนที่เป็นแค่เงา ครั้งนี้ เธอเห็นใบหน้าของหญิงสาวชัดเจน นั่นคือชื่อนา ชื่อนายืนอยู่ข้างถังขยะ และมองตรงมาที่ป้านี้ ช่วยฉันหน่อย เธอต้องช่วยฉัน เสียงของชื่อนาดังขึ้นในหัวป้านี้ชัดเจนและหนักแน่น ป้านี้รีบหยุดรถและวิ่งไปหาชื่อนาแต่ทันทีที่เข้าไปใกล้ ร่างของชื่อนาฏก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย
หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งป้านี่รู้ว่าเธอต้องหาความจริงให้ได้ และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อนาฏ มันเกี่ยวข้องกับวิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่ที่เสาไฟต้นนั้น และปริศนาของนาฏ ที่ไม่ได้เป็นแค่การตายธรรมดา ป้านี้จึงตัดสินใจกลับไปที่ศาลเพียงตาอีกครั้ง โดยครั้งนี้ เธอไม่ได้ไปเพียงลำพัง ดาวและพ่อค้าคนเก่ามาร่วมด้วย ก่อนที่จะทำพิธีจุดธูปบูชาใหม่ป้านี้ยืนอยู่ตรงนั้น รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นเริ่มค่อยๆบีบรัดรอบตัวเธอ ใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัย เราจะต้องปลดปล่อยคุณออกจากที่นี่ ป้านี้พูดออกมาเบา ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นเสียงขอโทษจากชายคนหนึ่งดังขึ้นในอากาศ ขอโทษ ขอโทษที่ทำให้ชีวิตเธอเป็นแบบนี้ ขอโทษ เสียงนั้นดังมาจากเสาไฟฟ้าต้นนั้นเอง
หลังจากทำพิธีเสร็จและทิ้งดอกไม้ไว้ที่ศาลป้านี้ และดาวก็รู้สึกว่าภารกิจนี้เสร็จสิ้นลงแล้ว แต่ความหลอนที่เกิดขึ้นจากเสาไฟต้นนั้นยังคงหลอกหลอนพวกเขาตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยการปลดปล่อย หรือการตามหาความจริงวิญญาณของนาฏและชื่อนาฏยังคงทิ้งรอยแผลไว้ในหัวใจของทุกคน หลังจากพิธีที่ศาลเพียงตาป้านี้ และดาวรู้สึกเหมือนภารกิจของพวกเธอกำลังจะสิ้นสุดลง แต่ในความจริง สิ่งที่ซ่อนอยู่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด และบางสิ่งยังคงรอการปลดปล่อยจากโลกนี้ เมื่อป้านี้กลับมาที่บ้านในคืนนั้นบรรยากาศยังคงเงียบสงบเหมือนกับทุกคืนที่ผ่าน แต่เธอกลับรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างราวกับมีบางสิ่ง ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นั่นทำให้เธอเกิดความคิดหนึ่งขึ้นมาทำไมวิญญาณของชื่อนาฏถึงยังวงเวียนอยู่ ป้านี้ถามตัวเองขณะนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น เธอนึกถึงความฝันที่เกิดขึ้นอีกครั้งเสียงของชื่อนาฏที่ร้องขอความช่วยเหลือ และในขณะที่ป้านี้กำลังคิดนั้น โทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นข้อความจากดาว เราเพิ่งไปค้นเจออะไรบางอย่างเกี่ยวกับเสาไฟต้นนั้นในห้องเก็บของเก่า ดูเหมือนมันจะมีความลับอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พื้น อะไร ป้านี้รีบตอบกลับด้วยความอยากรู้ มันเป็นแผ่นเหล็กเก่าๆ ที่บอกว่าใต้เสานั้นเคยมีการฝังร่างหนึ่งอยู่ ใครบางคนที่เคยโดนขับรถทับก่อนหน้านั้น แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ป้านี่รู้สึกเย็นว่าไปทั่วร่างเสียงในหัวเธอดังก้องขึ้น ฝังร่างใต้เสาไฟ มันเหมือนกับว่าเสาไฟนั้นเองคือที่ที่วิญญาณทั้งหลายรวมตัวกัน มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย
ในวันถัดมา ป้านี่และดาวตัดสินใจกลับไปที่เสาไฟฟ้าต้นนั้นอีกครั้งโดยครั้งนี้ พวกเธอเตรียมอุปกรณ์บางอย่างเพื่อตรวจสอบใต้พื้นดินพวกเธอรู้ว่าเสานี้มีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกให้คนทั่วไปทราบ และมันไม่สามารถจบแค่การทำพิธีอย่างเดียว เมื่อถึงที่หมายพวกเธอเริ่มขุดค้นใต้เสาไฟฟ้าต้นนั้นด้วยความระมัดระวัง และไม่นานนักพวกเธอก็เจอสิ่งหนึ่งที่ทำให้หัวใจของป้านี้เต้นแรงขึ้นกระดูกที่เหลือจากร่างคนที่เคยถูกฝังไว้ใต้พื้นดินในอดีต นี่มัน คือร่างของใคร ป้านี้พูดเสียงสั่นขณะที่เธอขุดลึกลงไปเรื่อยๆจนพบสิ่งที่ทำให้เธอขนลุก ใต้พื้นดินที่ถูกขุดออกมา พวกเธอพบว่ามีการฝังกระดูกของหญิงสาวคนหนึ่ง พร้อมกับเสื้อผ้าที่ดูเก่าแล้ว ยิ่งกว่านั้นบนกระดูกนั้น ยังมีรอยแผลที่บ่งชี้ว่าเธอถูกทำร้ายอย่างรุนแรงก่อนที่จะเสียชีวิต เป็นไปไม่ได้ ดาวพูดเสียงเบาขณะยืนอยู่ข้างๆป้านี้ มองร่างของหญิงสาวในชุดขาวนั้น ที่ดูเหมือนจะเป็นชื่อนาฏที่เธอเคยรู้จัก ท่ามกลางการค้นพบครั้งนี้ ป้านี้เริ่มมีคำถามมากมายลอยมาที่หัวใจ ใครฆ่าเธอ และเหตุการณ์นั้นเกี่ยวข้องอะไรกับเสาไฟฟ้าต้นนั้นกันแน่ ระหว่างที่ดาวกำลังค้นหาข้อมูลจากเอกสารเก่าๆป้านี้ เริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังทำให้เธอเหนื่อยล้าหลายครั้ง ที่เธอเผลอหลับไปในขณะที่ค้นหาคำตอบ เธอฝันถึงชื่อนาฏอีกครั้งครั้งนี้ ชื่อนาฏไม่ยิ้มไม่พูด และไม่ขอความช่วยเหลือเหมือนครั้งก่อน เธอรู้ใช่ไหม ฉันไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ ชื่อนาฏพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ ป้านี่หันไปมองหน้าเธอ ใบหน้าของชื่อนาฏยังคงชัดเจน แต่ใบหน้าไม่ได้เต็มไปด้วยความเศร้าเพียงอย่างเดียว มันมีความโกรธแค้นอยู่ในนั้น ฉันโดนฆ่า และพวกเขาไม่ได้สนใจจะตามหาความจริง ชื่อนาฏพูดอย่างเจ็บปวด เมื่อป้านี้ถามถึงคนที่ฆ่าเธอชื่อนาฏตอบด้วยเสียงที่สะท้อนกลับในหัวของป้านี้ เขาคือคนที่ใกล้ชิดกับฉันที่สุด ป้านี้สะดุ้งตื่นจากฝันรู้สึกเหมือนมีใครบางคนคอยจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่ชื่อนาฏพูดถึง
ไม่นานหลังจากการค้นพบร่างของชื่อนาฏดาวก็เริ่มติดตามข้อมูลจากตำรวจเก่าเกี่ยวกับคดี ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข และไม่นานนักพวกเธอก็ได้รับข้อมูลที่ทำให้ทั้งคู่ตกใจ มีผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งที่เคยทำงานในโรงหนังที่ป้านี้ทำงานอยู่คนคนนั้นคือพี่มานะผู้จัดการคนเก่าที่มักจะมีพฤติกรรมแปลกๆอยู่บ่อยครั้งเขามักจะมาหาเรื่องกับชื่อนาฏอยู่บ่อยๆก่อนที่เธอจะหายตัวไปพี่มานะเป็นคนเดียวที่เคยอยู่ใกล้ชื่อนาฏที่สุดในช่วงเวลาที่เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ และอาจจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้พี่มานะเขาคือฆาตกรของชื่อนาฏหรือ ดาวถามขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะในคาเฟ่ที่มืดมิด มันเป็นไปได้ เขาน่าจะเป็นคนเดียวที่รู้ความลับของชื่อนาฏทั้งหมด ป้านี้พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วันหนึ่งพวกเธอได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่สามารถหาได้ และเดินทางไปยังบ้านของพี่มานะ ในขณะที่พวกเธอกำลังจะไปถึง บ้านของพี่มานะก็ถูกพบว่ามีไฟไหม้จากเหตุระเบิดที่ไม่คาดคิด แต่ในขณะที่ไฟกำลังไม่ปะทุ พวกเธอพบจดหมายเก่าๆ ที่เขียนด้วยลายมือของพี่มานะเอง มันบ่งชี้ว่าเขารู้จักความลับของชื่อนาฏและถูกหลอกให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาด มันทุกข์ทรมานเกินไปแล้ว ฉันทำได้แค่ขอโทษ เป็นคำสุดท้ายที่พี่มานะเขียนในจดหมาย ป้านิและดาวรู้สึกว่าพวกเขาได้รู้จักความจริงบางอย่างแล้วแม้จะไม่มีเวลาหยุดสงสารตนเอง แต่บางสิ่งก็ยังคงซ่อนอยู่ในความมืดของเมืองเชียงใหม่ ที่ไม่มีใครล่วงรู้ การสืบสวนและการค้นหาความจริงของชื่อนาฏยังคงดำเนินต่อไป แต่ที่แน่ๆ คือเสาไฟต้นนั้นไม่ได้เพียงแค่จุดไฟให้แสงสว่าง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความลับที่ไม่มีวันถูกลืม
ถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ยังค้างคาในใจอย่าลืมติดตามเราต่อไป เพราะความหลอนยังไม่สิ้นสุดเพียงแค่นี้ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป